ดาวน์โหลด Windows ลง Flash Drive
เสียบ Flash Drive เข้า Google พิมพ์ค้นหา Microsoft ISO Download เลือกดาวน์โหลด Image Windows 10 ไฟล์ ISO เลือกดาวน์โหลดเครื่องมือทันที กด Yes รอปรับสภาพทรัพยากร กด Access รอต่ออีกสักครู่ เลือก Create Installation Media กด Next กด Next เลือก USB Flash Drive แล้วกด Next กด Next รอดาวน์โหลดจนเสร็จ
กด Finish รอต่ออีกสักครู่เป็นอันเสร็จ